พี่เพิ่งทำไม่ได้
<laughs> ไม่ยากทำมั่ง
แค่นี้
ไม่ยากทำมั่ง โอ๊ยแขนหักนะ <laughs> แขนหักแขนหักนะ
ไอ้เต้ทำไม่เป็นจังหวะ
ทำไม่เป็นจังหวะมันหนูอย่าทำเดี๋ยวลูกมันจะแขนหักหนูไม่รู้จักเทคนิคอ่ะ
พี่เพิ่งกระโดดตีลังกาดิ ใช่ไหม
พี่ก็จะฝึกนี่ไงฝึกแบบ แน่ แบบนี้ก่อน
พี่เพิ่งโดนนี่
แน่
อืม
แน่
พี่เพิ่ง
ตีลังกาไม่เป็น
ตีลังกาที่มันแบบหมุนหมุนหมุนอ่ะ
รถไฟแลบเหรอลูก
ม้วนหน้าไม่เป็น
ใช่ไฟแลบไหม โอ้ฉีกขาได้ด้วยเหรอคะลูกโอ้หันหน้ามาได้นี่สิคะลูกฉีกขาโอ้ขาฉีก ไปแล้ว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 
อุ้ย อุ้ยทำไม่เป็นนี่ นี่ดูพี่ปูซ่อมโทรศัพท์นะ เออก็
พ่อพัง
ไฟดับแน่
พังเรือก็เดินนั่นน่ะ
โอ้ไปเถอะ
พายกพายกพายกคนเก่ง
โอ้ยลมแรงมากเลยลมแรงมากเลยอ่ะ
ว้ายพ่อไปดูนั้นก่อนมันหัก ข้างบนหักอ่ะ ปัง นั่นน่ะตัดเตอร์เด็กนั่นน่ะ นั่นน่ะมันปิวอ่ะ
โอ้มันชี้กระโดดขึ้นมันขาดนะน่าน่ะ ลมแรงมากเลยอ่ะ
ต้องหยุดต้อง
เมย่าพูดสิ
ช่องหลุด
เอาไว้อย่างนั้นก่อนก็ได้พ่อ
มันหลุดอ่ะ
มัน
เพราะมันตีไง
ลมตี
ตีแล้วมันหลุดอ่ะ ฮะ ลวดอยู่ไหนอ่ะ ตัดลวดใช้อะไรตัดปะ
เอามีดไงลูกมีดไงมีดไง มีดไงลูก
ไหนมีดอ่ะ
เริ่มเมื่อวานนี้หมดเหรอมีดไปไหนล่ะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ตัดยังไงวะลวดอ่ะ
เอาวางตรงนี้ ไปเอาก็เอาแกะออกสิครับแกะออกมาเป็นดึงเป็นเชือกเป็นเส้นๆมา
แก้ลวดเหรอ
อืมก็แก้ลวดเหรอวะเนาะ ไม่ให้แก้
กัน